หลังโรยครั้งปลิวลงพื้นดินชะโลม ทั่วน้ำยาไรหนาวดมทุกคนชื่นช่ำอารมณ์ความสุขสมเรื่องเล่นกลองยาว ถึงปีใหม่สุขใจฉลองเอาเสียงกลองรับขวัญปีใหม่ รำกลองยาวแล้วเราสุขใจ รื่นเริงแห่งไทยถูกใจหนุ่มสาวเสียงพ่อน้อยให้งานเข้านานกองอีกลองอีสานถิ่นเราตลอดปีไม่มีผ่อนเพลาเสียงกลองยาวกลองยาวยิ่งใหญ่ อ่อนซ้อนเหลือจะตาสายเลือดกลองยาววาปีปทุม ลูกหลานเรียนสาวหนุ่มช่วยกันโอบอุ้มสืบสานนิรันดร์การไกล เพื่อคงความเอกลักษณ์ รักมันตำนานพื้นบ้านสุขใจ ให้โลกรู้ความยาวเรื่องผู้ไทยสุขล้นเหลือลืมใดเมื่อได้ฟังกลองยาว
เพลงนี้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นเพลง สำหรับการประกวด
การประกวด
หลังจากแข่งกองยาวชิงถ้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว จะมีการประกวด
ค่ะ
ด้วยเพลงนี้ครับห้ารำ
ของ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
หนึ่ง
ปีใหม่สุขใจฉลองเอาเสียงกลองรับขวัญปีใหม่ รำกลองยาวแล้วเราสุขใจรื่นเริงแห่งไทยถูกใจหนุ่มสาวเสียงพ่อน้อยให้งานเข้านานกองอีกลองอีสานถิ่นเราตลอดปีไม่มีผ่อนเพลาเสียงกลองยาวกลองยาวยิ่งใหญ่ อ่อนซ้อนเหลือจะตาสายเลือดกลองยาววาปีปทุม ลูกหลานวัยเยาว์ทั้งสาวหนุ่มช่วยกันโอบอุ้มสืบสานนิรันดร์การไกล เพื่อคงความเอกลักษณ์ รักมันตำนานพื้นบ้านสุขใจ ให้โลกรู้ความยาวเรื่องผู้ไทยสุขล้นเหลืออื่นใดเมื่อได้ฟังกลองยาว
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ท่านบอกว่าเหมือนกับเป็นงานของจังหวัด
ค่ะ
นี่คือดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคาม ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ว่าครับภาพพวกเฮา บ้านเฮาเมืองเฮาเอ็ด เขาเอื้อนหยังก็หอโหวตของเฮาเป็นหอกลองเนาะ ท่านผู้ว่าครับเราจะสร้างที่ไหนดีครับกลองยาวให้สูงเท่ากับโหวตร้อยเอ็ด
ค่ะ อันนี้ อันนี้ถ้าลารอดนตรีใช่ไหมคะ เอา
เพลงนี้ก็จะมีการประกวด
ค่ะเพลงเพลงนี้ก็จะใช้ในการประกวดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ท่านพ่อสุวรรณาขนาดเป็นลมฟื้นมาแล้วยังยิ้มอยู่ตลอดนะครับนี่คือ
ออกร้านผ้าไหมเริ่มตั้งแต่สมัยเมื่อปีสามเก้า
คนไทย
ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้าน ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านเอามาออกร้านขาย
ขอขอขอเริ่มใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อเริ่มใหม่ครับ
ค่ะขอขอเครื่องเสียงเริ่มใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ
คุณครูเอ๋ สันสนี
เป็นเพลงที่สามใช่ไหมคะ
แต่ละตำบลลองฟังเพลงนี้นะครับ อ๋อยังไม่ใช่
ค่ะ
เพลง
ใช่หรือยังคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ละตำบลมีของดีอะไรฟังมาครับว่าตรงหรือเปล่า
โอ้ยงามเลยไล่เลยไล่เลย งามครับงามครับ
ออนซอนกลองยาวชาววาปี ของดีพื้นบ้านพวกเรา มีงานออกร้านผ้าไหมเริ่มตั้งแต่สมัยเมื่อปีสามเก้า ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้าน ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านเอามาออกร้านขายกันเถิดพวกเรา ตำบลที่มาออกร้านฝีมือจักสานฉันเยี่ยมไม่เบา สารจอหกสีทองลา น้องแสนเป็นทางสารหมวดมวยและหนึ่งข่าว หัวเรือเขาทำพิมพ์จำหน่ายหัวเรือเขาทำพิมพ์จำหน่ายส่วนตำบลบ้านไว้เขาทำกลองยาวลมใหญ่เขามีโฮมสเตย์ยังมีอีกดูเทขายเห็ดขายเตา เทศบาลตำบลหนองแสงเขตชุมชนแสดงตำนานเมืองเก่า
อันนี้เอาชื่อเก่า
ตำบลแกงไหวองค์พระพระภูมิ ตำบลแกงไหวองค์พระพระภูมิปวงสาธุอาบมาอยู่คำเท้า พันพอดี